สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตคือเก่าแล้วจ้ะเรื่องน้องย่าน้องคอปเตอร์เนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นก็ไลฟ์สดอันกับพ่อเพิ่นเบิ่งทรงก็สิมีคนถามล่ะว่าบ่มีคนสอนน้องคอปเตอร์ติคือเป็นจั่งซี้ย่าเลาก็ตอบชัดเลยเนาะค่ะว่าเพราะว่าย่าสอนล่ะจึงค่อยมีมื้อนี้ แล้วเลาก็เตรียมเผยว่าข่าวดีขึ้นแท่นพระเอก เลาบอกว่ามีข่าวดีปู่วีจับน้องคอปเตอร์เซ็นสัญญาสิบปีเร็วๆนี้ล่ะ แล้วก็อีกอย่างก็ข่าวเรื่องดราม่าเนาะค่ะปู่พ่อกับอั่นย่าก็เว้าว่าทางเรื่องดราม่าย่ากับพ่อก็บ่ได้ลืมดอกอั่นเพิ่นก็ทักไปหาทางอั่นขอโทษทางค่ายโตเกียวมิวสิคอยู่ก็บ่ลืมบุญคุณดอกอั่นผู้ใดดีเพิ่นก็ว่าอั่นให้น้องคอปเตอร์อั่นถือตะกร้าไปไหว้ทุกๆปีล่ะเพราะว่าเพิ่นจั่งใดเพิ่นก็บ่ลืมบุญคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดอก ก็เลยอั่นได้มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้อจ้าถึงสองค้ำสองฝ่ายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆเด้อน้องคอปเตอร์ก็ได้ ไปอยู่อั่นวงใหม่ก็ได้แล้วก็ย่าก็ขอให้อยู่ดีมีแรงนำลูกนำหลานเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็ฝากไว้เด้อจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่ช่องยายนิวในต่างแดนแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย